อ่ะทีนี้พาราโบลาลูกคำถามที่ครูถามวันนี้ในตอนลงชื่อเข้าเรียนอ่ะมันเกี่ยวกับเส้นโค้งแสดงว่าพาราโบลาเนี่ยต้องเป็นลักษณะเส้นโค้ง ทีนี้พาราโบลานะขอแบบสรุปพาราโบลาจะมีลักษณะอยู่อย่างนี้ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ทีนักเรียนดูสีแดงที่ครูกำลังขีด สีแดงที่ครูขีดเนี้ยเราเจอมาแล้วในก่อนหน้านี้ใช่ปะ ใช่ปะคะ ก่อนหน้านี้สี
ครับ
ใช่ครับ
แดงที่ครูขีดเนี่ยเราจะเรียกมันว่าสมการกำลังสองถูกไหม สมการกำลังสองตัวแปรเดียวถูกไหมคะ
ครับ
ทีนี้วันนี้มันจะมาโยงที่พาราโบลา เมื่อไหร่ที่มันเป็น y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นแบบนี้รับรองเลยว่าเส้นกราฟเนี่ยนะ มันจะมีลักษณะแบบนี้ลูก อันบนครูถามหน่อยว่าอันบนถ้าเราจะเรียกอ่ะเราจะเรียกมันว่ากราฟคว่ำหรือกราฟหงาย อันสีส้มที่ครูกำลังชี้อยู่เนี่ยคว่ำหรือหงาย
หงาย
ลองดูกราฟแล้วตอบ
หงาย
ง่าย
ครูแค่ว่าคว่ำหรือหงายก็พอ
ง่ายครับ
คว่ำหรือหงาย
หงาย
ง่ายค่ะ
ง่ายครับ
ต้องก็คือหงายโอเคป่ะ แสดงว่าถ้าอันนี้หงายอีกอันหนึ่งต้องเรียกว่า
คว่ำครับ
ครับ
คว่ำทีนี้คำว่าคว่ำคำว่าหงายยังไม่พอนักเรียนดูที่กราฟหงายก่อนถ้าเป็นกราฟหงายเนี่ยจะมีจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุด ถ้าเป็นกราฟหงาย จะมีจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุด
จุดสูงสุดปะ
แน่ใจเหรอ
จุดต่ำสุดก็ได้
อย่าลืมว่ากราฟพวกนี้มันสามารถต่อขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆ มันสามารถต่อไปได้อีกแบบนี้เลยอะตี ดังนั้นหนูจะรู้ได้อย่างไรว่ามันจะเป็นจุดสูงสุดอยู่ที่ตรงไหน ใช่ปะ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นกราฟหงายมันก็จะมาพร้อมกับคำว่าจุด
ครับ
ต่ำสุด เช่นเดียวกันพอมาเป็นกราฟคว่ำมันก็สามารถที่จะต่อแขนต่อขาของมันไปได้อีกมันก็จะมาพร้อมกับคำว่าจุด สูงสุด ทันไหมคะ ตอนนี้ครูยังไม่ได้บอกอะไรเลยครูแค่บอกว่าพาราโบลาเนี่ยมีลักษณะสมการอยู่ในรูปนี้ ที่ครูทำดาวไว้ เมื่อไหร่ที่เจอแบบนี้ปุ๊บเมื่อไหร่ที่เจอกำลังสองปุ๊บ รู้ทันทีเลยว่าเป็นกราฟพาราโบลา เจอกำลังสองแล้วเป็นกราฟพาราโบลาไม่พอพาราโบลาจะต้องมีคว่ำมีหงายถ้าหงายก็จะเป็นจุดต่ำสุดถ้าคว่ำก็จะเป็นจุดสูงสุด ตอนนี้ทุกคนยังทันอยู่ไหมคะ ทีนี้การที่มันจะเป็นคว่ำหรือมันจะเป็นหงายครูอยากให้นักเรียนดูที่ตัว
ครับ
A ถ้า A เป็น บวกนักเรียนคิดว่าคว่ำหรือหงาย A เป็นบวกคว่ำหรือหงาย
หงายครับ
แน่นอน เพราะว่าถ้าหงายอ่ะมันคืออยู่ด้านบนใช่ไหม มันคืออยู่ด้านบนเนี่ย ดังนั้นมันจะเป็นหงาย แสดงว่าถ้า a เป็นลบ a เป็นลบ มันก็จะ
คว่ำ
เป็นกราฟคว่ำเพราะอันนี้มันคืออะไรลูก y เท่ากับ พอมันเป็น y เท่ากับ แสดงว่าเราสนใจที่แกน y ถูกไหมทันไหมคะ ถ้า a เป็นบวก แสดงว่าอยู่ส่วน y เป็นบวก a เป็นลบ ก็อยู่ส่วน y เป็นลบ โอเคป่ะ วันนี้อยากให้แยกออกแค่ว่า ถ้าเจอสมการกำลังสองแบบนี้ รู้ได้ทันทีว่าเขาเป็นพาราโบลา พาราโบลาคืออะไร พาราโบลาก็คือเส้นโค้ง ทีนี้มันก็มีหงาย มีคว่ำ มีต่ำสุด มีสูงสุด เมื่อไหร่ที่มันเป็นบวก ค่า a เป็นบวก นักเรียนก็จะบอกครูแล้วว่ามันเป็นกราฟหงาย ถ้าเมื่อไหร่ที่ a เป็นลบ นักเรียนก็ตอบครูได้แล้วว่ามันเป็นคว่ำพอรู้ว่าหงาย หงายมีจุดอะไรนะลูก หงายมีจุดอะไรลูก
ต่ำสุด
จุดต่ำสุด
ต่ำสุด
ถูกไหมคว่ำมีจุดอะไรลูก
สูงสุด
จุดสูงสุด
สูงสุด
สูงสุดครับ
โอเค เห็นไหมงั้นวันนี้ครูแค่อยาก เดี๋ยวครูมีตัวอย่างโจทย์ แล้วก็เดี๋ยวเรามาบอกกันว่ามันเป็นกราฟคว่ำหรือกราฟหงาย หรือว่ามันเป็นพาราโบลาหรือเปล่า โอเคป่ะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ตัวอย่าง เดี๋ยวเราทำพร้อมกันไม่ใช่มีการบ้าน รู้ว่าของเก่าก็ยังไม่เสร็จอ่ะใครแคปหน้านี้ลงในกลุ่มให้หน่อยสิ แคปยังจะลบแล้ว โอเค
แคปแล้วค่ะ
อ่ะ สมมุติว่าสมการคือ y เท่ากับ x กำลังสองลบ x ลบ6อันดับแรกเป็นพาราโบลาไหม สมการนี้เป็นพาราโบลาไหม
เป็น
เป็นปะเป็นพาราโบลา คว่ำหรือหงาย
คว่ำครับ
คว่ำใช่เปล่า
หงาย
ตอนนี้ตอบครูซิว่า a เป็นอะไร ค่า a
เอเป็นบวกหนึ่ง
สมการมันคือ y เท่ากับ a x กำลังสองบวก bx บวก c ตอนนี้ a เป็นอะไร
หนึ่งครับ
หนึ่ง
a เป็นหนึ่ง a เป็นหนึ่งเป็นบวกหรือเป็นลบ
บวก
บวกครับ
บวกคว่ำหรือหงาย
บวกครับ
หงาย
ง่ายครับ
หงาย โอเคไหมพอเป็นหงายแล้วมันจะต้องมีจุดอะไรคะ กราฟหงายเป็นจุดต่ำสุดหรือสูงสุด
จุดต่ำสุด
ต่ำสุด
จุดต่ำสุด
สุดครับ
โอเคไหมจำเป็นภาพลูกแล้วเข้าใจง่าย ต่อไปสมการที่สองคือ y เท่ากับ5เป็นพาราโบลาไหม
ไม่
ไม่เป็นครับ
ทำไมถึงไม่เป็นพาราโบลาคะ
มันไม่มีสมการวะครับครู
มันมีสมการอยู่สมการคือการมีเท่ากับ
มันไม่มีกำลังสองวะครับครู
ถูกต้องเพราะมันไม่มีกำลังสองมันจะเป็นพาราโบลาได้ก็ต่อเมื่อมันมีกำลังสองโอเคนะ อ่ะมาดูสมการนี้ต่อ y เท่ากับ 3x ลบ5เป็นพาราโบลาไหม เป็นหรือไม่เป็น ข้อนี้เป็นปะเป็นพาราโบลา
ไม่
ไม่เป็น
ปะ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น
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 ครับ
ไม่เป็นเพราะอะไรคะ
ไม่มีกำลังสอง
ไม่มี
ไม่มีกำลังสอง
เพราะไม่มีกำลังสอง
ไม่มีกำลังสองโอเค ต่อไป y เท่ากับ x บวก1กำลังสอง เป็นพาราโบลาเปล่า
เป็นครับ
เป็นครับ
เป็นไหม
เป็น
มันจะต้องเป็นนะเพราะว่าถ้าเกิดเรากระจายมามันก็จะเป็นอะไรใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์กระจายมา ก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ถูกป่ะ งั้นมันก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก 2x บวก1เห็นไหมจากรูปนี้กลายมาเป็นรูปนี้แล้ว ดังนั้นเป็นพาราโบลาป่ะเป็นหรือไม่เป็น
เป็น
ครับ
เป็นพาราโบลาคว่ำหรือหงาย
ง่ายครับ
หงาย
หงายหงายมีจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุด
ต่ำสุด
ต่ำสุด
ต่ำสุด วันนี้เอาเบาๆแค่นี้ลูกดังนั้นเดี๋ยวลองอีกข้อหนึ่ง y เท่ากับ -6 ลบ 2x ลบ x กำลังสอง ข้อนี้เป็นพาราโบลาป่ะ
เป็น
เป็นครับ
เป็นหรือไม่เป็น
เป็นครับ
เป็นครับ
เป็นพาราโบลา หงายหรือคว่ำ
คว่ำ
คว่ำครับ
ความ
ทำไมถึงเป็นคว่ำคะ
เอมันเท่ากับลบ
เพราะมัน
เพราะว่าหน้า
เป็นลบ
x กำลังสองเนี่ยมันติดลบซึ่งมันก็คือ-1ใช่ป่ะ มันกลายเป็น
ครับ
a เท่ากับ-1ดังนั้นมันจึงเป็นคว่ำพอเป็นคว่ำเนี่ยเราจะเจอจุดอะไร
ครับ
จุดสูงสุด
สูงสุด
จุดสูงสุดโอเคไหม ง่ายไหม เบื้องต้นน่ะรู้ไปเท่านี้ เดี๋ยวพอไปเจอม.3 ก็จะได้เก่งขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ ฟังงานเลยปะ งานชิ้นนี้10 คะแนนฟังเลยปะ ฟังเลยปะ
ฟังเลยครับ
อยากทำเป็นชิ้นงานหรืออัดวิดีโอดี
ชิ้นงาน
อ่ะฮะ
ชิ้นงาน
ถ้าอัดวิดีโออ่ะมันก็ไวนะ เพราะอัดวิดีโอก็คือ1 นาทีเสร็จนะ
อัดวิดีโอดีกว่าไหม
ถ้าอัดวิดีโอ
ชิ้นงานดีกว่า
อะไร
เนี่ยคือ1 นาทีเสร็จนะ
ทำชิ้นงานได้
อัดวิดีโอคือ1นาทีเสร็จเลยนะจริงๆ
ต้องทำอะไรครับ
ก็แค่ให้ไปหาเส้นโค้งในชีวิตประจำวัน ภายใน1นาทีอ่ะต้องมีอย่างน้อย5อย่าง
เอามาให้ครูดูเลยได้ไหม
นักเรียนบางทีมันอาจจะไม่ต้องไปเจอในชีวิตประจำวัน อันนี้อาจจะแบบว่าทำวิดีโอด้วยการแทรกรูปเงี้ยไปเซฟรูปมาเงี้ยก็ได้ แต่ครูขอความยาว1นาที งั้นสั่งเลยเอาไปวิดีโอแล้วกัน จะได้ไม่เปลืองเวลามาก มาทำชิ้นงานรู้สึกลีลา
คิดหนักเลย
ให้ทำวิดีโอความยาว1นาที10คะแนนนะทำแค่1นาทีเอง1นาที10คะแนน ใส่ sound ใส่เสียงใส่ข้อความอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาเซลฟี่ ใครอยากเซลฟี่ก็เชิญ ใครอยากไม่อยากเซลฟี่ ใครอยากจะไปแต่งวิดีโอเอารูปมาแล้วเขียนคำบรรยาย มี sound ประกอบก็ได้ วงเล็บว่าคะแนนเต็ม10ถ้างานมันเกิดจากกระบวนการที่ผ่านกระบวนการคิดการทำการอะไรกลั่นกรองมาแล้วอะคะแนนเต็มก็ไม่หนีไปไหน แต่ถ้างานมันมาง่ายไปอะก็งานมันก็ตามคะแนนอะนะ ดังนั้นอะลดให้เหลือ4อย่าง1นาทีขอ4อย่าง ที่เป็นเส้นโค้งในชีวิตประจำวัน1นาที4อย่าง1นาที4อย่าง โอเคนะคะ มีใครไม่เข้าใจงานนี้ไหมคะ มีใครมีคำถามไหมคะ
ครูครับถ้าเส้นโค้งนี่เอาเป็นแบบ อ่า รอบแก้วได้ไหมครับ
ตรงนั้นเป็นเส้นโค้งไหมอ่ะหรือเป็นวงกลม
อะไรประมาณ มันเป็นวงกลมมากกว่าครู
ลองคิดดูนะว่าสิ่งที่เรายกตัวอย่างมาเส้นโค้งหรือวงกลม
ครับ
เส้นโค้งอ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของวงกลมหรือเปล่า
อ่า
เส้นโค้งเป็นส่วนหนึ่งของวงรีหรือเปล่า ถ้ามันเป็นเส้นโค้ง มันจะต้องมีจุดต่ำสุดจุดสูงสุด แต่ถามว่าวงกลมมีจุดต่ำสุดจุดสูงสุดไหม ลองไปคิดดู นักเรียนพิมพ์แค่ว่าพาราโบลาในชีวิตประจำวันน่ะมันจะขึ้นมาให้นักเรียนเพียบเลย เยอะมากลูก ดังนั้น1 นาทีนะขอ4 อย่างจะแต่งคลิปก็ได้จะเซลฟี่จะไปถ่ายสถานที่จริงยังไงก็ได้ ให้อิสระ กำหนดส่งครูรอจนถึงวันสอบวันสุดท้ายก็คือวันที่30พุธหน้า พฤหัสหน้า ครูรอถึงวันที่30โอเคไหมคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
มีใครมีคำถามไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
ต้องพูดอะไรในคลิปบ้าง
ก็ แนะนำตัว แล้วก็อธิบายสิว่าตอนนี้เรียกเส้นโค้งเนี่ยมันเป็นเส้นโค้งของอะไร ในชีวิตประจำวัน ถ้าไม่อยากพู
การงอตัวได้ไหมครับ
ดก็ใส่ข้อความก็ได้นี่
ครูครับการงอตัวได้ไหม
ใช่เปล่า ถ้าไม่อยากพูดก็ใส่ข้อความก็ได้นี่ทำเหมือนใน TikTok อะ นักเรียนโพส TikTok กันเก่งมาก เอาเรื่อง TikTok มาใช้กับการเรียน
ผมไม่เล่นนะครู
ผมไม่เคยโพสต์
รู้
ผมไม่เคยเล่นเลย
ไปเรียนรู้ถ้าไม่เคยไม่มีประสบการณ์ไม่มีความชำนาญก็ถ่ายไลฟ์ก็ถ่ายเซลฟี่มาเลยสดๆมา
ต้องถามผู้หญิงของเราแล้วแหละ
ดังนั้นถ้าใครไม่มีคำถามแล้วเดี๋ยวครูปล่อยเลยนะ
ครับครับผม
ค่ะ
มีคำถามไหมคะคนอื่น
การงอตัวได้ไหมครับ
อารยาเพิ่งเข้า เดี๋ยวเขาจะเสียกำลังใจเดี๋ยวครูจะบอกเขาก่อนว่าครูปล่อยแล้ว เดี๋ยวครูรอบอกเขาก่อนแป๊บนึง อารยา อารยา อารยา
ค่ะ
ครูสอนเสร็จแล้วนะ ครูสอนเสร็จแล้วครูกำลังจะปล่อยถ้าอยากรู้ไปดูคลิปย้อนหลังโอเคนะคะครูมีงานด้วยนะ
ค่ะ
ลองถามเพื่อนดูไม่มีคำถามงั้นครูปล่อยเลยนะคะ
ได้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ